ฉันเกิดขึ้นมาแล้ว
เกิดที่หลุมเลยครับ
ผมเกิด เอ้ยพูดอย่างนี้ฮันเตอร์ไล่ยินนี่จบชีวิตเลยนะ
แจ็คโอ้
ทำไมต้องเอาแจ็คมาฮะ มีปัญหา
มันต้องเอาแจ็คมาแล้วสิ
ปิงปิงปิง
เขียวซะด้วย
ผมเกิดตรงนี้แหละผมเกิดตรงนี้แหละถ้าได้ยินเสียงก็รู้ดีอะ
ห้ามออก ห้ามออกโดนตัดพี่น้องนะ
อ้าวคุณกิยู คุณกิยู
คุณมาทำอะไรต่อหน้าผม
เขาเกิดประตูฝั่ง
หน้าผม
ไปดีกว่า หน้าครับผมทำหลัง
โอ้แจ็คเดอะริปเปอร์แจ็คเดอะริปเปอร์เอ้ยทำไมไม่มีใครหยิบนาอิบมาวะ
ไม่เอาครับ
โอเคคุณแจ็คยังยืนนิ่งๆอยู่นะครับ
แจ็คต้องขยับอะไร
แลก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 
มันจะง่ายแบบนี้ไม่ได้นะคุณแจ็ค มันจะง่ายแบบนี้ไม่ได้
แหลกแต่รู้สึกว่าทำไมมาทางผมวะ แหลกแต่รู้สึกว่า
แหลก เดินข้ามแมปไปแล้ว
แลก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 
เดินคุณเดินมาหาผมแหลกๆนะครับคุณไม่เป็นไรผมเจ็บแล้วอีกนิดเดียว
เอาแบบ
ลอนหนึ่งเครื่อง
ผมเองครับวันนี้หนูเองค่ะวันนี้นะหนูก็จะมาเล่น Identity นะคะ
ว้าวว้าว
Ultimate
นี่เราก็จะมาสอนเล่นแบบตัวลูก้ากันนะคะคุณยาย
ทำไมพี่ทำเสียงด้วยแค่เสียงปกติก็เหมือนผู้หญิงอยู่แล้วไม่ต้องแอคเหมือนตุ๊ด
อ้าวคุณโดนแจ็คปิง999โจมตีแล้วครับคุณก๊อฟโอพี
ผมปั่น
เราไม่ปิง999ครับเขาปิง55
คุณดูผมปิงศูนย์น่ะ เครื่องใกล้เตรียมแล้วนะครับคุณฮันเตอร์คุณเอามาให้ดีล่ะเครื่องใกล้เตรียมแล้วนะครับ ทั้งสองเครื่องด้วยผมเชื่อมอยู่ แปะ เอ๊ะ เครื่องเตรียมแล้วเครื่องเตรียมแล้วเครื่องเตรียมแล้วโอเคนะผมจะไปดูคุณดีกว่าผมจะบอกให้จุดตอนไหนผมมีจุดแบบเก่าๆ
โอ้โหแม่งอุตส่าห์เดินไว อุตส่าห์เดินไวมาแล้วนะ
จุนโกจุนโก
คุณอยู่ไหนผมเจอคันเตอร์ หัวใจแดงๆโอ้หวัดดีครับหวัดดีครับ
ไหนแล้วก็หมอกเรื่องหมอกที่มันปาติดบ่อยๆอ่ะ
ไปให้เล่าไป
เร็ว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 เฮ้ยเออสวยงาม
ใครจะเปิดประตู
พี่ชอบ
ผม
ผมเป็นผู้ถูกเลือก ผมเป็นผู้ถูกเลือก ผม เอ้ยพูดป่ะ
ไอฟิวกับฟีที่เสียงคล้ายๆกันนะ
ผมเป็นผู้ถูกเลือก
ลองฟังเสียงน้องดีๆ ลองฟังเสียงน้องดีๆ ลองฟังเสียงน้องดี
ถูกเลือก
ไปแล้วผู้ถูกเลือก
ผม
เฮ้ หลุดแล้ว
ฟีเขาไล่ผมอย่างเดียวเลยอ่ะเขาเลือกผมมากกว่า
คุณเลือก forward เนี่ยนะ เอ๊ะ
แจ็คมาเลย มาทำไม ทำอะไร
ผมต้องการ hunter มาสองประตูอ่ะ
เอฟิวเพิ่งจะมาชนะวันนี้แหละ
เดี๋ยวเอาใหม่ไหมเดี๋ยวเอาใหม่ไหมเพราะว่าตานี้มันแบบ